จังหวัดเพชรบุรี ก็ยังมีไปเรื่อยๆนะ แพนเค้ก คนนี้ยาวมากนะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ เป็นบ้านซูชินะฮะสาขาเพชรบุรีครับอากาศนะช่วงใกล้ๆ2 ทุ่มของเล่น gift shop ขนมของกินของฝาก อร่อย บ้านปราณิสา เขาเรียกว่า
น้ำผึ้งมะนาว
พาทุกคนเดิน 20 บาททุกเมนูนะ ร้านค้าเยอะนะ ช่วงนี้ก็ถึงบริเวณของ